ที่เริ่มมาจาก ความเป็นเพื่อน แต่ความรู้สึกในใจตอนเนี้ยทั้งคุณและเขาอ่ะมันเกินเพื่อน แต่พยายามจะให้มันอยู่ในระบบระเบียบ แค่คำว่าเพื่อน แล้วเขาก็ คิดด้วยว่า ในเมื่อคุณก็เป็นแบบเขา เขาก็เป็นแบบคุณอะลึกๆแล้วอะมีความทุกข์ความเศร้าอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นอะเป็นเพื่อนคอยอยู่ปลอบใจกันถ้าจะดีแล้วในเรื่องของอนาคตจะเป็นอะไรก็ค่อยว่ากัน ยังไม่ได้หวังผลมากว่า จะคบกันในรูปแบบคนรัก หรือพัฒนา แต่อยู่ในชีวิตแบบนี้ก็ดีนะ มันก็เลยเกิดความผูกพันเรื่อยกันมาตลอด แล้วคุณก็เช่นกัน เวลาคุณจะทำอะไรรู้สึก มีเป้าหมายในชีวิต คุณจะปรึกษาเขา แต่เขาอะไม่ค่อยได้ปรึกษาคุณสักเท่าไหร่ เพราะเขาก็มองว่า ตัวเขา